สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมแม็กจากช่อง MBTV วันนี้นะครับเราได้เจ้านี่มา Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูกันครับผม ไปดูกันเลย
And our goal is not enough.
เดี๋ยวนี้เล่าคร่าวๆก่อนนะครับผม ตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัว ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม สิบสอง สี Phantom Black เนาะ เปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า เปิดตัวเครื่องวางไว้ก่อนนะครับ ในกล่องเปิดมาก็จะเจอกับกล่องคู่มือ เข็มจิ้มซิม ในกล่องคู่มือ เดี๋ยวนะครับ ในกล่องคู่มือก็จะมีเจ้านี่ สาย ยู เอส บี Type C เป็นสาย C to C เนาะ แล้วก็คู่มือ ก็มีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ส่วนหลายคนถามว่าอะแดปเตอร์แถมมาไหม จริงๆอะแดปเตอร์ไม่ได้แถมมานะ แต่ถ้าอยากซื้อแยกก็สามารถซื้อแยกได้ อันนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลองถามหาทางร้านดูเนาะ น่าจะมีขายแยกอยู่ มาดูในส่วนของพระเอกของเรากันดีกว่าครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกรอบเครื่องออกเลยเนาะ มาแกะพร้อมกันทีเดียว สีสวยมากครับ แกะข้างหลังออกก่อนเลย อืม สวยงามมาก อันนี้ เขาเรียกกันว่าสี Phantom Black นะครับ โอเค เปิดเครื่องมาหน้าจอสวยงามมาก เดี๋ยวนี้ขออนุญาตดูโพยประกอบเนาะ จำไม่ได้จริง เจ้าตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra นี้นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอ ขนาด หกจุดแปด นิ้ว เป็นความละเอียด Quad เอช ดี Plus น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม ครับผม อันนี้ก็จะมาพร้อมกับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ โดยที่ตัวเนี้ยจะไม่ได้กักไว้ที่ Full เอช ดี แล้วใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้นะครับ จะสามารถเปิด Quad เอช ดี มาแล้วก็เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้เลย ดับเบิลยู คิว เอช ดี ครับ ขออภัย หน้าจอก็ลื่นไหลเนาะ ตามสไตล์ Samsung สำหรับเจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับ Corning Gorilla Glass ทั้งหน้า อ่า Corning Gorilla Glass Victus นะครับ ทั้งหน้าและหลัง กันน้ำจะอยู่ได้ที่ อ่า ไอ พี หกสิบแปด ด้านข้างก็จะมีปุ่ม อ่า Volume Up Volume Down เนาะ แล้วก็จะมี Power Button อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆไปเลยไม่มีอะไร อืม ไม่โฟกัสอีกละ กล้องหน้าตัวนี้จะเป็นแบบฝังอยู่ใต้หน้าจอนะครับ เป็นขนาด สี่สิบ ล้านเมกะพิกเซล ในส่วนของกล้องหลังให้มาทั้งหมด สี่ ตัว ประกอบด้วยกล้อง ultra wide สิบสอง ล้าน กล้อง wide ธรรมดากล้อง normal เนาะ หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซล กล้อง telephoto สอง ตัวที่ สิบ ล้านเมกะพิกเซล ตัวนี้รองรับ Space Zoom หนึ่งร้อย เท่านะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่ผมถืออยู่จะเป็นตัว แรม สิบสอง รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ตัวนี้ใช้งานคู่กับ S Pen ได้เนาะ ใครมี S Pen ก็เอามาใช้งานคู่กับเจ้า S ยี่สิบเอ็ด Ultra ได้เลย ไม่ว่าจะปากกาของโน้ตรุ่นไหนก็ตาม แกะกล่องคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ insert วิดีโอรูปทั้งหมด วิดีโอของตัวเจ้า S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย ให้ท้ายคลิปครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
I know gold is not enough.